สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของชักและมาซี่สองคู่รักวัยรุ่นที่บุกเข้าไปในฟาร์มเพื่อหาที่เล่นเสียว พวกเขาเดินผ่านหุ่นไล่กาที่ดูน่ากลัวตัวหนึ่งชักได้ปลอบใจมาซี่ที่กำลังหวาดกลัวว่ามันก็แค่หุ่นไล่กา หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เดินมาถึงยุ้งฉางที่ใช้เก็บข้าวของ ชักได้ปีนขึ้นไปด้านบนอย่างรวดเร็วโดยมีมาซี่ปีนตามขึ้นไปอยู่ๆก็มีโซ่ม้วนใหญ่ร่วงลงมาจากเพดาน แล้วกระแทกใส่พื้นไม้จนทำให้ทั้งคู่ตกลงไปที่ด้านล่าง มาซี่นั้นได้รับบาดเจ็บเข้าที่ขา ก่อนที่จะเห็นเงาอะไรบางอย่างที่ขยับอยู่บริเวณนั้น ชักรีบเข้ามาดูอาการของมาซี่และบอกกับเธอว่าข้างนอกนั้นไม่มีอะไร ก่อนที่จะมีมือปริศนายื่นออกมาและบีบกระโหลกของชัก จนแตกเละคามือของมันท่ามกลางเสียงกรีดร้องของมาซี่ หลังจากนั้นภาพจะได้ตัดกลับไปที่นักเรียนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นเด็กนักเรียนที่มีความประพฤติไม่เรียบร้อย ครูหนุ่มอย่างแอรอนจึงเรียกตัวพวกเขาไปช่วยงาน แอรอนได้พาพวกนักเรียนเดินทางมาถึงที่ฟาร์ม เพื่อให้พวกนักเรียนช่วยกันขนย้ายหุ่นไล่กาไปจัดแสดง ในตอนนี้ที่ภายในเมืองกำลังจะมีงานเทศกาลแสดงหุ่นไล่กา และแอรอนต้องการนำหุ่นไล่กาพวกนี้ไปจัดแสดงด้วย นิกกี้กับไทเลอร์ได้เล่าตำนานสยองขวัญของหุ่นไล่กา ว่ามันถูกสร้างมาจากคนจริงๆในสมัยก่อน พวกเพื่อนๆที่ได้ยินแบบนั้นก็ต่างพากันขวัญเสีย แอรอนจึงได้บอกพวกเขาว่าอย่ามาเหลวไหล ไม่นานหลังจากนั้นคิดเจ้าของฟาร์มก็ได้มาถึงพอดี แอรอนจึงได้รีบเดินเข้าไปทักทายเขา นิกกี้จึงรีบฉวยโอกาสนี้ขโมยมือถือที่ครูยึดไปกลับคืนมา อีกทั้งเธอยังกุญแจรถนักเรียนติดตัวไปด้วย ไทเลอร์ได้แกล้งเอาหน้ากากผีมาหลอกใส่มาเรียจนเธอกรี๊ดลั่น ก่อนที่เขาจะแก้ตัวกับครูแอรอนว่าเขาเจอมันในยุ้งฉาง แอรอนจึงสั่งให้พวกนักเรียนรีบมารวมตัวกัน เขาบอกว่าพื้นที่บริเวณแถบนี้เต็มไปด้วยไร่ข้าวโพด ถ้าหากมีใครสักคนหนึ่งพลัดหลงไป พวกเราอาจจะต้องเสียเวลาตามหาคนคนนั้นทั้งวัน ในความเป็นจริงแล้วแอรอนกับคิดนั้นเคยคบหากันมาก่อน และเทศกาลในครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าหากว่าโรงเรียนไม่ได้รับความร่วมมือจากคิด แต่ทว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เมื่อครั้งนั้นก็ต้องเลิกลากันไป เพราะว่าพวกเขามีความฝันที่ไม่เหมือนกัน คิดนั้นทอดทิ้งเมืองชนบทนี้ไปเพื่อตามความฝันของตัวเอง ส่วนแอรอนก็กลายมาเป็นครูต๊อกต่อยประจำเมืองนี้ ในตอนที่คิดจากไปครั้งแรก แอรอนโกรธแค้นเธอมากและไม่คิดว่าเธอจะกลับมาเหยียบเมืองนี้อีก ไม่นานหลังจากนั้นเอ็ดดี้คู่ปรับคนสำคัญ ก็ได้ขับรถเข้ามาที่ฟาร์มของคิด แอรอนที่หัวเสียมากจึงได้ถามคิดว่าเธอไปหว่านเสน่ห์อะไรใส่มันอีก คิดจึงได้บอกว่าเธอไม่ได้ทำอะไรเลย เพียงแต่เธอแค่ขอแรงเอ็ดดี้ให้มาช่วยเคลื่อนย้ายหุ่นไล่กาเท่านั้นเอง การสนทนาของทั้งคู่ได้ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงร้องของเด็กนักเรียน แอรอนจึงรีบวิ่งไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่เขาจะได้พบกับเควินที่ถูกจับมัดตึงเป็นหุ่นไล่กา ทุกคนต่างพากันแก้ตัวว่าพวกเขาไม่ได้ทำ เมื่อทุกคนวิ่งตามเสียงมาดูก็พบว่าเควินถูกจับมัดอยู่แล้ว แอรอนจึงสั่งให้พวกนักเรียนรีบแก้มัดให้เพื่อน และตะโกนถามหานิกกี้กับไทเลอร์ว่าหายหัวไปไหน เขาสงสัยว่านิกกี้กับไทเลอร์น่าจะแกล้งเควินแล้วหนีไป แต่ทว่าเด็กสาวที่มีชื่อว่าเบธได้ถูกอะไรบางอย่างลากตัวหายไป เธอถูกลากตัวครูดไปกับพื้นดินก่อนที่จะส่งเสียงกรีดร้องออกมา ทั้งคิดกับแอรอนจึงได้วิ่งตามไปและบอกให้พวกนักเรียนคอยอยู่ตรงนี้ ในตอนนี้เควินที่ดูหวาดกลัวกว่าเพื่อน ได้วิ่งฝ่าดงข้าวโพดจนได้รับบาดเจ็บไปตามร่างกาย ไม่นานคิดที่วิ่งไล่ตามมาก็ได้เจอตัวของเบธแต่ทว่ากลับกลายเป็นเธอที่ถูกเล่นงานต่อแทน คิดที่ถูกตัวอะไรบางอย่างลากขาของเธอไป เธอได้พบกับแอรอนที่ผ่านทางมาพอดี คิดจึงได้จัดการคว้าขาของแอรอนเอาไว้ ก่อนที่เธอจะบอกกับแอรอนว่าพวกเราจะต้องหนีไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด หลังจากนั้นทั้งคู่ก็วิ่งย้อนกลับมาหาพวกเด็กๆ แอรอนจึงบอกให้พวกนักเรียนที่ไปรวมตัวกันที่โรงนา ระหว่างทางพวกเขาได้เจอเข้ากับเควิน จึงได้เรียกตัวเควินให้กลับมารวมกลุ่มด้วย มีบางสิ่งบางอย่างไล่ตามพวกเขามา และมันพยายามจะพังประตูเข้ามาในโรงนาให้ได้ ในตอนนี้ทุกคนต่างพากันช็อกมากเพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในขณะที่เอ็ดดี้กำลังซ่อมแซมหน้าต่างอยู่นั้น พวกเขาทุกคนก็พยายามค้นหาสัญญาณโทรศัพท์มือถือ มีหนึ่งในนักเรียนที่เจอเข้ากับปืนเก่าๆกระบอกหนึ่ง ในตอนที่พวกเด็กๆเริ่มหวาดกลัวเกี่ยวกับตำนานหุ่นไล่กา แอรอนจึงได้ร้องทักว่าอย่ามาเหลวไหลตอนนี้ เมื่อเบธหันไปเห็นรูปที่น่ากลัวของเควิน เธอจึงได้กรี๊ดและบอกทุกคนว่าเจ้านี่แหละที่ทำร้ายเธอ มันคือปีศาจร้ายที่จะฆ่าทุกคน และพวกเราจะต้องรีบหนีไปจากที่นี่ก่อนที่มันจะเข้ามาได้ แอรอนกับคิดได้เสนอว่าพวกเราจะขับรถของเอ็ดดี้เข้าไปในเมือง เพื่อตามคนมาช่วยตามหาเด็กนักเรียนที่หายตัวไป ซึ่งในตอนนี้เด็กนักเรียนทุกคนก็เสียงแตก เพราะรถไม่สามารถขนทุกคนไปหมดได้ และจะต้องทิ้งใครบางคนเอาไว้ที่นี่ ในขณะที่ทุกคนกำลังถกเถียงกัน เควินก็ได้ฉวยโอกาสกระโดดจากหน้าต่างไปขึ้นรถ เขาพยายามสตาร์ทรถอย่างรวดเร็วแต่มันก็ไม่ยอมติด เอ็ดดี้ได้กระโดดตามออกมาและบอกกับเควินว่าข้างนอกนั้นอันตราย แต่ทว่าเควินก็ไม่สนใจและพยายามสตาร์ทรถจนติด ตัวประหลาดได้วิ่งฝ่าไร่ข้าวโพดเข้ามาและพุ่งมาจู่โจมเควิน เอ็ดดี้จึงได้พยายามยิงปืนเข้าใส่มัน แต่ทว่ามันก็ไม่เป็นอะไรเลย ตัวประหลาดที่ดูคล้ายกับหุ่นไล่กาได้จัดการฆ่าเควินจนตาย ก่อนที่คิดกับแอรอนจะตามสมทบและปาระเบิดขวดใส่มัน พวกเด็กๆที่ได้ยินเสียงจึงได้วิ่งตามออกมาดู ตัวประหลาดหุ่นไล่กาจึงได้พุ่งมาขวางทางพวกเขาเอาไว้ หลังจากนั้นพวกเขาจึงได้แยกย้ายกันหาที่ซ่อนกันอย่างอลหม่าน ส่วนร่างของเควินนั้นก็ถูกหุ่นไล่กาทิ้งกินอย่างน่าสยดสยอง ไม่นานหลังจากนั้นรถของเอ็ดดี้ก็เกิดการระเบิดเกิดขึ้น ทุกคนได้รีบวิ่งมาซ่อนตัวที่บริเวณยุ้งฉาง และได้พบเข้ากับคราบเลือดที่เปื้อนอยู่ด้านล่าง แผ่นไม้ที่รับน้ำหนักพวกเขาไม่ไหวจึงได้ถล่มลงมา และทำให้ทุกคนได้พบกับร่างของมาซี่ที่ถูกฆ่าตายอยู่ภายในนั้น เบธได้พูดขึ้นมาว่าทั้งหมดเป็นความผิดของคิด เธอเป็นคนชักชวนพวกเรามาที่นี่และทำให้ทุกคนต้องตาย คิดจึงได้บอกว่าเจ้าสิ่งนั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉัน และทุกคนควรจะช่วยกันหาทางออกไม่ใช่โทษกันเองว่าใครผิด เอ็ดดี้ได้เข้ามาแยกศึกระหว่างสองสาว ก่อนที่เขาจะบอกให้ทุกคนปีนกลับขึ้นไปด้านบน เมื่อทุกคนปีนกลับขึ้นมาได้แล้ว พวกเขาก็ได้ยินเสียงไซเรนของรถตำรวจ ทุกคนจึงได้ต่างพากันดีใจที่ตำรวจมาช่วยพวกเขา ตำรวจนายนั้นได้เดินสำรวจไปรอบๆบ้านของคิด โดยมีแอรอน คิดและรวมไปถึงเอ็ดดี้มาเตือนเขาว่าออกมาจากที่นั่นซะ หุ่นไล่กาปีศาจได้โผล่ออกมาแล้วจากการเล่นงานตำรวจ ทั้งสามคนจึงได้พากันวิ่งหนีตายกันอย่างสุดชีวิต ก่อนที่พวกเขาจะนึกขึ้นมาได้ว่า จะต้องย้อนกลับไปเอากุญแจรถที่ศพของตำรวจ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นทางรอดทางเดียวของพวกเขาตอนนี้ หลังจากที่ทั้งสามคนได้กุญแจรถมาแล้ว แอรอนก็ได้ถูกปีศาจหุ่นไล่กาตามมาเล่นงาน โชคยังดีที่เดวอนเด็กนักเรียนคนหนึ่งตามมาช่วยเขาได้ทัน แต่กลับกลายเป็นเดวอนเองที่ไม่รอด และถูกหุ่นไล่กาฆ่าอย่างโหดเหี้ยม แอรอนรีบตั้งสติและวิ่งกลับมาที่รถ เขาบอกเด็กนักเรียนทุกคนว่าพวกเราจะต้องรีบไปจากที่นี่ พวกนักเรียนจึงได้ถามว่าแล้วเดวอนล่ะ แอรอนจึงได้บอกว่าเขาไม่รอด ระหว่างที่ขับรถออกไปพวกเขาก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับปีศาจตัวนั้น ก่อนที่ปีศาจหุ่นไล่กาจะโผล่มาขวางทางพวกเขาเอาไว้ เอ็ดดี้ได้ขับรถชนปีศาจจนทำให้รถเสียหลักพุ่งเข้าชนต้นไม้ หลังจากนั้นทุกคนก็ได้สติกลับคืนมาด้วยที่บาดเจ็บเล็กน้อย ในตอนนี้มีน้ำมันรั่วไหลออกมาทุกคนจึงได้รีบลงมาจากรถ แต่ทว่าเอ็ดดี้นั้นก็ทำไม่ได้เพราะเขาได้รับบาดเจ็บที่ขา ทุกคนจึงได้รีบช่วยกันพยุงร่างของเอ็ดดี้ออกมา ก่อนที่ปีศาจหุ่นไล่กาจะโผล่ออกมา เอ็ดดี้จึงได้ตัดสินใจสละชีวิตตัวเอง โดยการกลิ้งตัวเข้าไปหาปีศาจหุ่นไล่กา และจุดไฟระเบิดตัวเองไปพร้อมกับมัน หลังจากนั้นแอรอนจึงได้พาทุกคนวิ่งหนีไป จนกระทั่งพวกเขาได้เจอกับบ้านท้ายฟาร์มของคุณเมอร์ฟี่ คิดได้แนะนำตัวเองว่าเธอคือครอบครัวมิลเลอร์และต้องการความช่วยเหลือ มีบางสิ่งบางอย่างกำลังตามไล่ล่าพวกเราทุกคน เมอร์ซี่รู้ได้ทันทีเลยว่ามันคือปีศาจหุ่นไล่กา เธอเล่าให้พวกเขาฟังว่ายายทวดของเธอจัดการมันมาเป็นร้อยปีแล้ว เมอร์ซี่ได้อธิบายสั้นๆว่ามันคือคำสาปของครอบครัวมิลเลอร์ ปีศาจหุ่นไล่กาตัวนั้นจะไม่ยอมหยุดจนกว่าครอบครัวของมิลเลอร์จะตายทั้งหมด และใครที่เกี่ยวข้องกับเธอจะต้องมีอันเป็นไปไปด้วย หลังจากนั้นเมอร์ฟี่ก็รีบหนีเอาตัวรอดไป และทิ้งให้พวกเขาเผชิญชะตากรรมอยู่แบบนั้น เบธได้พูดขึ้นมาว่าถ้าปีศาจหุ่นไล่กาต้องการตัวคิด งั้นเราก็แค่ส่งตัวคิดให้มันพวกเราก็จะรอด แต่ทว่าแอรอนกับมาเรียก็ไม่เห็นด้วยกับความคิดนั้น เบธจึงได้คว้ามีดขึ้นมาและบอกพวกเขาว่า งั้นก็เชิญพวกแกตายไปพร้อมกับนางนั่นเถอะก่อนที่เธอจะวิ่งหนีไป คิดที่รู้ตัวเองดีว่าทั้งหมดเกิดขึ้นมาจากเธอ เธอจึงบอกให้พวกของแอรอนหนีไปซะแล้วทิ้งเธอเอาไว้ แต่ทว่าแอรอนก็ปฏิเสธและบอกว่าจะต้องมีทางออกสิ ทันใดนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาหนึ่งนัด เมอร์ฟี่ที่หนีเอาตัวรอดไปที่ถูกหุ่นไล่กาตามมาฆ่า มันได้แทงร่างของมันทะลุปากของเขาจนตาย หลังจากนั้นพวกของแอรอนจะได้วิ่งหนีมาจนได้เจอเข้ากับรถเก็บเกี่ยวข้าวโพด พวกเขาพยายามสตาร์ทเครื่องยนต์ของมันจนติด ก่อนที่ทุกคนจะได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของเบธ มาเรียได้บอกทุกคนว่าอย่าไปสนใจเบธหนีเอาตัวรอดไปแล้ว เธอทิ้งพวกเราเอาไว้ข้างหลังถึงเธอจะตายก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรา แต่คิดก็ได้บอกกับมาเรียว่าฉันยังเป็นคนอยู่นะมาเรีย และเด็กทุกคนที่มาที่นี่ก็อยู่ในความรับผิดชอบของฉัน คิดได้ออกไปตามหาตัวเบธจนกระทั่งพบตัว แต่ทว่าเบธนั้นกลับหักหลังเธอโดยการใช้มีดจี้คอคิดเอาไว้ เบธได้บอกกับคิดว่าไอ้ปีศาจนั่นมันต้องการตัวเธอ มันจะไม่ยอมปล่อยพวกเราไปสักคนถ้าเธอยังไม่ตาย เบธได้บอกกับคิดว่าฉันจะทำให้มันสมหวัง แอรอนที่เห็นเหตุการณ์จึงได้พยายามเข้าไปช่วยเหลือคิด โดยการที่จะขอจากรถเก็บเกี่ยวเข้าไปเกี่ยวขาของเบธเอาไว้ ทำให้เบธนั้นถูกตะขอลากไปเข้าไปบดเป็นชิ้นๆแอรอนได้บอกกับคิดว่าเขาจำเป็นต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่ทว่ามาเรียที่อยู่คนเดียวกลับถูกปีศาจหุ่นไล่กาพุ่งเข้ามาเล่นงานเธอกรีดร้องออกมาและพยายามตะโกนร้องให้คนช่วยโชคยังดีที่แอรอนตามมาช่วยเธอได้ทันเขาจึงรีบพาตัวเธอวิ่งหนีออกมาจากบ้านของเมอร์ฟี่คิดที่นึกแผนการอะไรดีๆออกจึงบอกให้ทั้งสองคนไปเจอกันที่แม่น้ำก่อนที่เธอจะย้อนกลับไปที่ฟาร์มแล้วใช้มีดกรีดเลือดตัวเองป้ายไปตามหัววัวคิดได้จัดการปล่อยวัวออกมาจากฟาร์มเพื่อทำให้หุ่นไล่กาไขว้เขว เมื่อถึงรุ่งเช้าคิดได้วิ่งตามมาสมทบพวกของแอรอนในตอนนี้แผลที่ขาของมาเรียมีเลือดไหลออกมาเยอะมากแอรอนจึงตัดสินใจให้มาเรียขี่หลังเขาทันใดนั้นก็มีเหล็กแหลมพุ่งเข้ามาแทงหลังของมาเรียและทะลุออกมาถูกที่ตัวของแอรอนด้วยคิดที่เห็นเหตุการณ์จึงได้กรีดร้องออกมาเธอประคองร่างของแอรอนมาที่แม่น้ำส่วนมาเรียนั้นก็ได้ขาดใจตายไปแล้วในตอนนี้แผลของแอรอนอาการสาหัสพวกเขาได้เดินต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงเรือและพยายามควานหาวิทยุของเรือเพื่อแจ้งขอความช่วยเหลือภายในเรือได้มีศพของใครบางคนที่ถูกฆ่าตายไปแล้วแอรอนได้มองเห็นตัวประหลาดที่ไล่ตามพวกเขามาและมันได้เดินติดตามคิดเข้าไปในเรือเขาจึงได้ตะโกนบอกให้คิดรีบหนีไปส่วนตัวเองนั้นก็พุ่งเข้าชนหุ่นไล่กาจนทำให้มันตกน้ำไปทั้งที่แบบนั้นคิดที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างก็ได้เอาแต่ร้องไห้เสียใจที่เธอเป็นสาเหตุที่ทำให้ทุกคนต้องตายหลังจากนั้นคิดก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังอยู่บนเรือเธอจึงได้คว้าขวานขึ้นมาและพยายามเดินสำรวจคิดได้พบเข้ากับแอรอนที่ยังไม่ตายแต่นอนหายใจรวยรินแอรอนได้บอกคิดว่ารีบหนีไปซะก่อนที่รากไม้ของหุ่นไล่กาจะแทงทะลุร่างของเขาขึ้นมาคิดที่ในตอนนี้ได้สติแตกไปแล้วได้ตะโกนเรียกหุ่นไล่กาให้ออกไปจัดการกับเธอซะแบบตัวต่อตัวหลังจากนั้นคิดก็เดินล่อหุ่นไล่กาไปที่ใต้ท้องเรือเธอได้จัดการทุบท่อน้ำมันจนแตกแล้วจุดไฟก่อนที่คิดจะฉวยโอกาสที่ปีนหนีออกมาจากเรือเธอปิดประตูขังหุ่นไล่กาเอาไว้ที่ห้องด้านล่างก่อนที่เรือทั้งลำจะเกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงในที่สุดคิดก็สามารถจัดการมาได้สำเร็จและเธอเป็นคนเดียวที่รอดตายมาได้ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเป็นหนังสยองขวัญเกรดบีที่แทบจะไม่บอกเล่าที่ไปที่มาใดๆทั้งสิ้นของเรื่องราวตัวหนังอธิบายเพียงแค่ว่าที่เมืองนี้มีตำนานเกี่ยวกับหุ่นไล่กาปีศาจที่จะออกมาไล่ฆ่าพวกเขาทุกคนและจับตัวพวกเขาไปทำหุ่นไล่กาแต่ทว่าตัวหนังกลับไม่ได้อธิบายว่าทำไมปีศาจหุ่นไล่กาถึงต้องตามฆ่าครอบครัวมิลเลอร์ของคิดด้วยหลังจากที่ผมลองหาข้อมูลมาแล้วปรากฏว่าเจ้าปีศาจหุ่นไล่กาตัวนี้อยู่ที่นี่มานานมากแล้วตั้งแต่รุ่นพ่อปู่ย่าตายายของคิดทุกๆปีผู้คนภายในเมืองจะต้องทำพิธีกรรมบูชามันเปรียบเสมือนเทพเจ้าที่ปกปักรักษาผู้คนภายในหมู่บ้านมีแต่เพียงครอบครัวมิลเลอร์คนเดียวที่ฝ่าฝืนกฎและพวกเขาก็ถูกปีศาจหุ่นไล่กาฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมจนกระทั่งฟาร์มฟาร์มนี้ที่ถูกส่งต่อมาที่รุ่นของคิดซึ่งแน่นอนว่าคิดเป็นคนสมัยใหม่เธอจึงไม่เชื่อเรื่องพวกนี้และตั้งใจจะขายฟาร์มและนำเงินที่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ในเมืองใหญ่ซึ่งนั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้ปีศาจหุ่นไล่กาออกมาอาละวาดเท่าที่ผมจับใจความเรื่องราวของมันได้ก็จะประมาณนี้ครับก็จบกันแล้วครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Scarecrow